เอ่อมาดูวิธีการ งัดสปริงนะครับ จากเครื่องมือที่ผม มีนะครับ เอานะครับ เข้ารู ดันขึ้น ดึงออก หลุดหลุดแล้วนะครับ หลุดแล้วนะครับ เหมือนกันครับ ดันลง งัดขึ้น ออกแล้วนะครับ ให้สังเกตการใช้ใช้ตัวดันสปริงนะครับ ตัว ตัวตัวคมเหลี่ยมเนี่ย มันจะต้องเข้าแง่งพอดีนะครับ แล้วดัน เห็นไหมครับ เห็นลักษณะการใช้งานใช่ไหมครับ เอาละครับ ทีนี้มาประกอบเข้านะครับ <coughs> เทคนิคของผมมันจะเป็น ใส่สปริงเข้าไปที่สายก่อน นะครับ ใส่ไปนิดเดียวพอ แล้วก็เอาด้านนี้ลงรูไป นะครับ แล้วก็ดันสายค่อยๆดันสายลงนะครับ พอเข้าที่ สปริงข้างหนึ่งค่อยดันลง นะครับ ดันลง นะครับ ดันขึ้น จบแล้วครับ ลองดูใหม่นะครับ <coughs> ใส่สปริงไม่ต้องไม่ต้องใส่สุดครับ ใส่รู ค่อยๆดันสายลงครับ ดันสายลงเข้าที่แล้ว พอเข้าที่แล้วเราก็ ใช้ เครื่องมือดันสปริงลงครับ จบแล้ว โอเคครับ
ขายไหม